สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันในสัปดาห์นี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบสี่ ของภาคเรียนที่ สอง แล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็มาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ นะครับ ชื่อหน่วย What are you doing นะครับ ก่อนอื่นมาเฉลยแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นักเรียนทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันเฉลยแบบฝึกหัดของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่คุณครูให้นักเรียนเติม he is she is หรือ they are ด้านหน้าข้อความให้ถูกต้องนะครับ จากรูปภาพในข้อที่หนึ่งครับ มีข้อความนะครับ fishing นะครับแปลว่ากำลังตกปลานะครับ จากรูปภาพเป็นภาพเด็กผู้ชายนะครับ เราจะบอกว่าเขาผู้ชายคนนี้นะครับกำลังตกปลานะครับ เราจะบอกว่าอย่างไรดีครับคำตอบก็คือนะครับ He is fishing นะครับ He is fishing แปลว่าเขากำลังตกปลานะครับ เราใช้ he เนื่องจากในภาพนะครับเป็นผู้ชายนะครับ he เป็นคำสรรพนามใช้แทนการเรียกชื่อของผู้ชายนะครับ ดังนั้นในข้อนี้ก็ตอบว่า he is fishing นะครับ มาต่อกันที่ข้อที่สองครับ จากรูปภาพนะครับและคำศัพท์หรือข้อความที่กำหนดให้คือ cooking นะครับ แปลว่ากำลังทำอาหารนะครับแต่ในรูปภาพเป็นภาพเด็กผู้หญิงนะครับ ในที่นี้เราก็ต้องตอบว่า she is cooking นะครับ แปลว่าเขา ซึ่ง she นะครับ หมายถึงเขาที่เป็นผู้หญิงนะครับ เราจะใช้ she แทนการเรียกชื่อของผู้หญิงนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ she is cooking นะครับ แปลว่าเขากำลังทำอาหารหรือประกอบอาหารนั่นเองครับ ในข้อที่สามก็เช่นกันครับ ในภาพเป็นภาพของเด็กผู้หญิงกำลังเขียนหนังสือนะครับ ดังนั้นในข้อนี้เราก็ต้องใช้ she is writing ครับ ข้อที่สี่เป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังว่ายน้ำนะครับ ดังนั้นในข้อนี้นะครับ เราก็ต้องตอบว่า she is swimming นะครับ แปลว่าเขากำลังว่ายน้ำนะครับ ใช้ she เนื่องจากเป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับ ส่วนข้อที่ห้านะครับ เป็นภาพของเด็กสองคนนะครับที่กำลังวิ่งไล่จับกันอยู่นะครับ ดังนั้นในข้อนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ they are นะครับ ใช้ they นะครับ มีความหมายว่าพวกเขานะครับ they are playing tag นะครับ มีความหมายว่าพวกเขากำลังเล่นไล่จับนะครับ ดังนั้นในข้อนี้จึงตอบ they are นะครับ they are playing tag นะครับ ส่วนข้อที่หกเป็นภาพของเด็กผู้ชายนะครับกำลังนอนหลับ ดังนั้นในที่นี้นะครับ เราต้องใช้ He นะครับ ซึ่งหมายถึงเขานะครับ ซึ่งเป็นผู้ชายนะครับ He is sleeping นะครับ He is sleeping แปลว่าเขากำลังนอนนะครับ ขอชื่นชมนะครับที่นักเรียนสามารถทำได้ถูกต้องทุกข้อทุกคนเลยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ ในสัปดาห์นี้มีแบบฝึกหัดอะไรนะครับ ไปดูกันในสไลด์ถัดไปครับ ครับสำหรับแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดเพียงหน้าเดียวนะครับ คือแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบ นะครับ มาดูคำชี้แจงครับ Listen and choose the right picture นะครับ โดยให้นักเรียนฟังและเลือกภาพที่มีความหมายตรงกับประโยคที่ได้ยินนะครับ โดยเขียนวงกลมรอบตัวอักษร A หรือ B นะครับ นี่คือตัวอักษร A นี่คือตัวอักษร B นะครับ ถ้าภาพไหนนะครับ มีความหมายตรงกับประโยคที่คุณครูพูดนะครับ ก็ให้วงกลมนะครับที่ตัวอักษร A หรือถ้าตรงกับภาพ B นะครับ ก็ให้วงกลมที่ตัวอักษร B นะครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งครับ number one They are playing football ข้อที่หนึ่งนะครับ ประโยค They are playing football. They are playing football. ต่อไปข้อที่สองครับ number two He is sleeping. He is sleeping. Number three She is cooking. She is cooking. Number four She is writing. She is writing. Number five They are eating. They are eating. นะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ถ้าตั้งใจนะครับ เราก็จะสามารถฟังและก็เข้าใจนะครับในความหมายนะครับว่ามีข้อความมีความหมายตรงกับภาพใดนะครับ โอเคครับทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ส่งคะแนนกลับไปนะครับ โอเคครับ ในสัปดาห์นี้ก็มีแบบฝึกหัดเพียงหน้าเดียวนะครับ คือในหน้าที่ แปดสิบ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ See you again next week. Bye.